ไหนดูนะเด็ก เด็กตื่นนะคะตี4นะคะ ใครอยากมาเยี่ยมหนูแล้วมาเจอหนูมาตอนตี4นะคะ เพราะกลางวันหนูนอนทั้งวันเลย บอกสิลูก ใช่ ใช่ค่ะ อืม เด็กคนไหนนอนทั้งวันคะ ตาโตมาก โฟกัสไม่จับเลยนะ ค่ะ เอาคำโต นะคะ เดี๋ยวใครคิดถึงหนูนะ อยากมาหาตอนหนูตื่นนะคะ เจอกันนะคะ ตี4ค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยจะหลับแล้ว